ทุกอย่าง ฉะนั้นบรรดาพี่น้องมาแล้วก็ไปขอโชคขอลาภพรุ่งนี้อาจจะเป็นของเราก็ได้นะครับเพราะวันพรุ่งนี้ก็หวยออก ลอตเตอรี่ออกนะครับ
อ๋อเมมเต็ม
อาจจะเป็นของเราก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
งวดที่แล้วถูกกันเยอะนะครับ โดยเฉพาะแล้วพม่า มากันเป็นหมื่นหมื่นคน วันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ ครับยืนเข้าแถวประมาณ เนี่ยมาถึงเรือเนี่ยนะครับถ้าพม่ามาเข้าแถวกันอย่างนั้น แล้วก็ล้วงลูกปิงปองกัน นี่ก็ถูกกันเยอะจึงได้มากันมากข่าวจึงกระจายออกไปเรื่อยๆให้บรรดาพี่น้องทั้งชาวไทยและสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่เราบรรดาพี่น้องชาวพุทธเราได้สักการะบูชากันในโอกาสต่อไปฉะนั้นบรรดาพี่น้องมาแล้วที่จะร่วมอนุโมทนาสร้างฐานเจดีย์หรือสิ่งก่อสร้างที่ ใครจะเอากล้วยไปกินเอาน้ำมะพร้าวอ่อนไปกินนี่ก็กล้วยมงคลน้ำมะพร้าวอ่อนมงคลเพราะเอามาถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับถวายพระแล้วพระตักแล้วพระฉันแล้วเหลือเราก็เอามากินก็เหมือนกันกล้วยก็เป็นกล้วยมงคลนะครับมะพร้าวอ่อนก็เป็นมะพร้าวแล้วก็จะสร้างให้ครบ12 ทัศนะครับ ในนามดีของเราทั้งนั้น คนมีบุญมีโตมีหลงมีสัตว์เป็นที่พึ่งทางโชคขอลาภนะครับหรือกระต่ายนะครับ ก็ไปขอโชคขอลาภกันได้นะครับ บรรดาพี่น้องที่จะช่วยไม่รู้ไม่ทราบว่าเขาสร้างสถานที่ไว้ตรงนี้จะเป็นเรือนลำเภาจะเป็นเจดีย์พระพุทธรูปสถานที่อันนี้มันชำรุดทรุดโทรมเราต้องสร้างใหม่ สร้างฐานใหม่ ดังนั้นเราก็ร่วมบริจาคกัน ไปต่างจังหวัดไปวัดนู้นวัดนี้ เราก็ไปทำบุญกันเหมือนกันดังนั้นเราชาวพุทธต้องทำไปเรื่อยๆตามความสามารถตามความตั้งใจที่เรามีอยู่ฉะนั้นบรรดาพี่น้องที่มาที่นี่เราก็ร่วมกัน สร้างกันแน่นอนในช่วงนี้ บรรดาก็เวียนข้างล่างไปก่อนนะครับก็ไม่เป็นไรเพราะท่านผู้ว่าราชการสั่งไว้ ไม่ให้บรรดาพี่น้องขึ้นไปในจากบาดเจ็บอันตรายเกิดขึ้นถึงท่าน ห้ามไว้ชั่วคราว แต่คราวหน้าบรรดาพี่น้องมา ก็จะได้ขึ้นไปด้านบน ว่าวัดร้างอยู่อย่างไรเป็นอย่างไรที่ก็ท่านเห็นแล้วนะครับเป็นสิ่งที่น่าสักการะบูชาหรือไม่น่าจะร่วมพัฒนากันหรือไม่ก็แล้วแต่ท่านเพราะเป็นของแผ่นดินไม่ใช่เป็นของคนหนึ่งคนใดก็ตาม ด้วยนะครับน้ำมะพร้าวอ่อนถ้าเอาไป รับประทานก็เป็นมงคลนะครับ เพราะหลวงพ่อแม้นท่านรับแล้ว เหลือก็ให้ลูกหลานนะครับ ตั้งไว้ที่ต่างๆก็ได้แล้วแต่ความศรัทธานะครับ ทำบุญแล้วทำที่เดียวก็พอ ท่านไปทำในตู้แล้วก็ไม่ต้องมาที่กองอำนวยการเรามีส่วนร่วมในการสร้างพระพุทธศาสนาด้วยกันที่จะให้ศาสนาของเราคงทนถาวรยืนยาว เหมือนกับบรรพบุรุษที่ทำมาให้เราในชั่ววันนี้และเราก็ทำต่อไปให้ถึงลูกถึงหลานเหลนในอนาคตทำบุญให้ยืนยาวไป นานแสนนานนะครับและบรรดาพี่น้องที่มาแล้วนะครับที่จะเดินทางกลับก็ขอบารมีพี่น้อง ชาวไทยของเรา นะครับ
ครับ คุณฤทธิ์พัฒโนนะครับหรือว่าท่านเป็น ผู้ดูแลพื้นที่แห่งนี้นะครับท่านเป็นผู้ดูแลพื้นที่แห่งนี้ก็จัดเวียนกันไปนะครับที่เราได้มาที่ ในการทำที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ที่ลูกหลานได้เดินทางกันมาจากหลายๆที่หรือว่าหลายๆจุดนะครับวันนะครับ20 กว่าวันแล้วนะครับที่พี่น้องว่าลูกหลานที่ท่านมากราบไหว้ หลวงปู่แม่โชติวันตกท่านเดินขึ้นบนบันได รากไม้สามขั้นนะครับท่านจะเดินเหมือนบูรณะใหม่เช่นกันนะครับถ้าเราได้เป็นจากของพี่น้องมาเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอามาปรับปรุงสถานที่ทุกแห่งของเราก็ถือว่าเป็นวัดร้างมาเลยมาจริงๆนะครับเป็นวัดร้างจริงๆเราไม่ได้ตกแต่งไม่ได้ทำอะไรทั้งอย่างทุกอย่างนะครับ ก็เราก็ถือว่าเป็นของที่ว่าเราได้สร้างมาพอสมควร ก็ได้ร้างมันไปประมาณ40-50 ปีครับที่ท่านได้ดูไปเลยครับอย่างนั้นจริงๆก็ร้างมาแล้วประมาณไม่ต่ำกว่า50 ปีนะครับ
ได้นะครับเดี๋ยวที่ท่านจะตั้งใจซ้อนไปเลยครับซ้อนไปขอให้โชคลาภมีนะขอให้มีโชคมีลาภมาแล้วให้มีโชคมีลาภโรคภัยที่ท่านมาแล้วเราก็ช่วยให้ท่านได้มีโชคมีลาภกันเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บ ก็ให้บารมีหลวงปู่แม่หรือว่าลานแจกบุญแจกโชคแจกวาสนาทุกอย่างตรงนี้มาแล้วนะครับก็ถือว่าช่วยบารมีของหลวงปู่แม่เช่นกันเราได้เอามาถวายหลวงพ่อแล้วแล้วก็ได้ลาจากท่านมากินถือว่าเป็นยาสมุนไพรก็หลวงปู่แม้ก็ท่านเป็นหมอรักษาพยาบาลเช่นกันถือว่าท่านอัดเป่าแล้วแล้วก็กินกันอุทิศกันยา